ฉันมีกล้ามไงเป็นกระเทยเล่นกล้าม
เอ้าไอ้เหี้ยโดนห้าวิปั๊บเข้าไปเต็มหัวอุ้ยสัตว์
โอ้ยช่วยด้วยอุ้ยมันคอหัวลิเชียเวลเจ็ด นี่ตีกูตีกูตีกูสิเหมือนที่มึงเคยตีอ่ะอีตัด
อ่ะ
บมไอ้
ไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
ถอยถอยถอยได้ไหมถอยได้ไหม ไม่ได้ก็เอา
อีแป๊กจะตายแล้วอีแป๊กจะตายแล้ว
ไม่ได้ก็เอา ไม่ได้ก็เอา
ออกมาสิ
เออ มึงเอาไงเอาไงเอาไง ตีกูตีกูตีกูบอกให้ตีกูไอ้ตัด ตีกูสิแบบที่มึงเคยตีแบบที่มึงเคยตีอ่ะแจ๊บแมว สวัสดีค่ะอยู่กับ support สาวผมยาวถัก dreadlock ตอนนี้เล่น ตัวแบบถึกๆเล่น Amun Ra เป็นตัวเปิด carry แต่ว่าเราเอามา sup sup ได้เปล่าไม่รู้เอามาเล่นเป็นไงอยากเล่นอยากลองเล่นแบบตัวถึกๆบ้างเพราะปกติเล่นตัวบางๆแล้ว ตายง่ายเหลือเกิน แล้วตอนนี้มีหลอดซอฟโฟลิที่จะเล่นยังไงอ่ะแบบโอ้เหนื่อย อุตส่าห์แบนทันเดอร์เจอหลอด
เป็นหมอนกอ
ว้ายฉันเจอ ฉันเจอแล้วรักนะ
ตัวเดียวนะ
กูจะถางป่าเฉยๆ
แกงแล้วบนอะ
กูถางป่าเฉยๆโดนอารักหน้าเฉยเลย นี่ไงว้ายช่วยด้วย อ้าวเบ เบไม่อยู่ โอ้ยเพื่อนกูตายแล้วเพื่อน เออ เออ นิดนึงเผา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 เออ กูถางให้หมดเลยป่าดิเฮีย หมกกันดีนัก โอ้ยโอ้ย กูตายกูเออ อีกทีนึง เออกูตายบิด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  เออกูไปแล้ว ขอบคุณนะเบเฮ
แล้วมันตัดรูล่างไปยังอ่ะ
ไอเบเฮไม่ค่อยอยู่เป็นไรวะแล้วกูยืนเลนคนเดียวไม่ได้ กูเล่นไม่เป็น <laughs> เรื่องของเรื่องนะ
เลือดเป๊ปนี่มันเยอะจริง
นี่ นี่แน่ เบเฮยาในป้อมกูไม่ได้ถึกขนาดนั้นเบเฮ
มึงแครี่มึงก็ไม่ต้องเล่นงั้นนะ
โอ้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 กูไปแล้วกูไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยลีจิเนียมา
เอาดิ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 
บอกใครวะ
เอ้าไอ้เหี้ยโดนห้าวิปั๊บเข้าไปเต็มหัวอุ้ยสัตว์
โอ้ยช่วยด้วยอุ้ยมันเคาะหัวลีเชียเวลเจ็ด
โอ้
เวลสี่อยู่
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
จะตายทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ โดนเคาะหัวกูออกฮาร์ดชิ้นแรกเลยคอยดู เบมอนอันติเออเออ มันไม่มีมานากันแล้วไอ้พวกหน้าเม็ด
เพื่อนมึง โอ้ยเหี้ยมึงวิ่งไปกลางทำไมวะแทนที่มึงจะลงล่างหน่อย ไอ้หมา
จะเอาไงกูฮะ
โอ้ตายสองแล้วเหี้ยเอ้ย
อุ้ย วิ่งไวเหลือเกิน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นแม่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  อุ้ยไม่ได้ skill สองใช้ไม่ได้เบา เสียเลือดเยอะด้วย โอเค โอ้ยอีกหน้าเม็ดอืม ว้าย ถอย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 ลูกถอย
มันมันมันน่าจะเพิ่งกลับบ้าน
โอ้ เออ
ให้กิปป่าตีตายไปเลย ไม่รอดแล้วเพื่อน
ฆ่ามัน เอออีกทีหนึ่ง
เออ
อีกทีหนึ่งเบเฮ สู้เขา
ตัดไปละ
อุ้ยระวังระวัง นี่ตีกูตีกูตีกูสิเหมือนที่มึงเคยตีอ่ะอีตัด
อ่ะ
อ้าวแม็กมัดหย่มไม่เสร็จ ร้อย
วิ่งไป นี่ นี่ โอ้ยเธอฉันไม่มีอ่ะ
ไม่มีเกิดแล้วอย่า skill นะไม่มีเกิดแล้วอย่า skill นะ
เออ ไม่น่าเลยอ่ะ
อืม
damage กูเบาขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่มีอันตีเพื่อน
เอื้อโดนเคาะหัวไปแล้ว
เอาเลยบอกเลยไม่เฮอะ
โบ๊ะโบ๊ะแล้วโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเออเอาวิ่งกลับไปโดนเฉยงง จะขอไปแอบฟาร์มแป๊บนะ
แล้วแล้วเม
เอา
เฟอร์ล่าบอสครบยังเฟอร์
ย์
โดนเหรอทำไมไม่บอก
ยังยังเลยสองตัวนะ
เออเออเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมาล่าด้วย
อืม
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เกมพรุ่งนี้นี่เอาไงนะ
พรุ่งนี้เนี่ยไปตอนเช้า
ตบแม่งเลยหลอดอะ
ไปแต่เช้าเลยเหรอ
เออมาหาไปแต่เช้าเลยดิ
โอ้ฮะช่วยด้วย
วันวันนี้จะไปยกแล้วแต่อนามัยมันไม่รับคืนกลางคืนไงเราก็ต้องไปคืนเช้าอยู่ดีเราไปยกเช้าเลยดีกว่า
นี่แน่ ตีกูนี่มึงตีกูนี่ เออมึงตีมึงตีกูนี่ อุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอาอะไม่เอาอะ
เฮ้ยรักหน้า
กลับทางนั้นตายแน่เลยอะไปดีกว่า อุ้ยอุ้ยสวยมากสวยมากตรงนั้น
อืม
โอ้โหอะไรวะนะ
I will lay waste to these lands.
ห้าวิมันมีอยู่จริงว่ะตาเนี้ยหลายทีแล้ว อุ้ยบนนะบนนะบนนะ ฉันวับลงแบบ ลงแม่งก็ให้มันเห็นได้เลยว่ากูลง ตีกูสิตีกูเหมือนที่มึงเคยตีอ่ะตีกูเหมือนที่มึงเคยตีสิ ตีไหมล่ะมึงจะตีไหมล่ะ อุ๊ย อย่าออกไป อืม อ๋อ เออ เหนื่อยว่ะตอนเนี้ย อีดอกกระเทยเล่นกล้าม โอ๊ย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 ไม่ได้ไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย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  ห้าวิเร็ว ว้าย อ้าวช่วยด้วย โอ้โหเอ้ยถอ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 ยหนูถอยหนูโดนไปไหน
โดดผิดฝั่ง เวลาได้สอง
เอาอารักหน้าเอาอารักหน้าได้ไหมโอ้ยโดนคออ่ะช่วยด้วยเออ อุ้ยมันมีบิงอุ้ยพวกนี้มีบิงหมดเลยเว้ย
นี่ไงพี่อ้อเดินเริ่มมาจากกูนะเดี๋ยวก่อน
มึงเอากูไหมล่ะ แม็กมัดมึงเอาไงกู ตันกูสิเหมือนที่มึงเคยตันน่ะมึงตันอีก เดี๋ยวเหอะ
แข่งกล้าสามารถ
<laughs> ฉันมีกล้ามไงเป็นกระเทยเล่นกล้ามกระเทยบอกกาย เธอฉันมีตังสองพันออกอะไรฉันออกคาถาฟ้าได้ไหม ฉันอยากให้วาคิริปาแล้วติด skill หนึ่งฉันออกคาถาฟ้าได้อุ้ยแม็กมัดอยู่นะแม็กมัดอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยแม็กมัด
เฮ้ย
ไอ้หน้าเม็ดอืม เอาไงมันจะเอาไงเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮียตายแล้ววะ
ฉันไม่มีสตันนะเธอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันยังไม่มีอันติฉันยังไม่มีอันติ
เออตายหมด
อ้า อันติฉันมาแล้ว มึงเอาไงกูเอาไงกูหืมหืม ตีกูตีตี ตีเหมือนที่มึงเคยตีมึงตีเลย
วับล่างวับล่าง
เอ อ มั่น ก็แค่แมงมุม จะเผาเม็ดมึงให้หมดเลยอีแมงมุมเดียว
<chuckles>
เดือดอะไรอะตานี้เดือดอะไรแล้วก็บ่นนะว่าปวดฟันอีเหี้ย จะถึงแล้วค่ะจะถึงแล้วค่ะเอ้าเดี๋ยวมึงเลี้ยวทำไมมึงกูบอกให้มึงใครให้มึงเลี้ยวใครให้มึงเลี้ยว กูตันไม่โดน จะจะเอาป้อมให้ได้เลยไหมหรือว่า ไปเอาทางอื่นก่อน นี่นะเอากูก็ลาดเลยไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวัง เออ มา อยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหนมาอีก แต่แต่เมื่อกี้เธอฮิวเลิศมากเลยอะเบเฮไม่ตายอะ นี่กูตันมึงโดนตันมึง อืมอืม โอ้ย โอ้ยป้อมยิงโอ้ยป้อมยิง
โดนห้าวิแอกโดนห้าวิ
เธอฉันตาย เอา เอาเอาเอา เอ้ย โอ้ยอย่าไม่
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เออไม่น่ากด skill สองเลยตายเลยว่ะ เอาไงอีเนี่ยมึงเอาไง ตีกูสิตีกู ตีกูบอกให้มึงตีกู ตีเหมือนที่มึงเคยตีอ่ะไอ้สัตว์ เฮ้ย
คุณรอน
เออ ไม่ อย่า อย่า อ๋อกูไปแล้ว หยุดหยุดหยุดตามกู หยุด
เคาะเคาะไปอีกเคาะไปอีก
เธอมัน เลือดฉันไม่รี
เลือด <laughs> มันขโมยรีเลือดเธอหรือเปล่าอ่ะ
เลือดกูไม่รีไอ้
<laughs>
ไล่ไปให้เพื่อนตามทันอะ
เออ
เออนั่นแหละ
นี่แหละอันติมันก็ใช้อย่างนี้ได้เอาไว้สตัน
เออนั่นแหละให้มันตาย
เออ อู้ลัดลัด
นั่นแหละจบ
เป็นไงล่ะตัวละครลับกูได้คิวละ แต่ดีเนาะนานๆเล่นตัวแบบเนี้ยมันดูถึกดีว่ะ ฟาร์มไวด้วย
จริง
ว้ายอ้าแป๊บยอนชื่อค่ะ
<chuckles>
ฉันไม่ได้ออกกันเวทไง โยนแรงมากเดี๋ยวออกก่อน เพราะอีนี่มันก็เผากูจังเลยนี่อีเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย อือ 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 โอ๊ยโดนโยนช่วยด้วยอ้าว
วิ่งงั้นวิ่งตรงมานั่นแหละห้าวิไปแล้วห้าวิกำลังไปเสิร์ฟ
โอ้ ช่วยด้วย บมไอ้
โอ้โหไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
ถอยถอยถอยได้ไหมถอยได้ไหม ไม่ได้ก็เอา
อีแป๊กจะตายแล้วอีแป๊กจะตายแล้ว
ไม่ได้ก็เอา ไม่ได้ก็เอา
ออกมาสิ
เออ
ขอได้ไหมตัวเนี้ยขอได้ไหมขอได้ไหม
อืมเอาละ
เหี้ยหมั่นไส้มัน
เอ
เนี่ยไอ้สัตว์
อืม
อ เอ้ยดิจิเนียมา อ้า เพื่อตัวละครลับกูด้วย อ๋อ
เฮ้ย
มึงเอาไงเอาไงเอาไง ตีกูตีกูตีกูบอกให้ตีกูไอ้ตัด ตีกูสิแบบที่มึงเคยตีแบบที่มึงเคยตีอะตีกูนี่อ้าว
เอ้า
เออมาจบอะไรอย่างนี้ล่ะ
อะไรวะ
ยังไม่ได้คอนตันเลยอะ ขอบคุณค่ะ อาวาคิรี่ได้